คือสจดำเคยพูดไหมว่าเขาอาจจะเป็นเหยื่ออีกคนหนึ่งที่ที่ถูกโกงลอตเตอรี่เหมือนกัน
อืมผมผมถามนะสจเราเพื่อนกันนะมีอะไรสจไปวางกันเงินกับใคร แกเขาก็บอกว่าวางกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชื่ออะไรเผื่อพวกเราจะมีทางช่วยได้อะไรเงี้ยเขาไม่บอก
เออ เขาไม่กล้าบอก
ก็ไม่บอกอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการสจบอกที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
แสดงแสดงว่าสจดำต้องมีปัญหากับผู้ใหญ่คนนั้นด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไง
ผมถามหน่อยบาสกรณีนี้ถ้าเกิดสจดำไปถูกผู้ใหญ่ที่เขาไปรับโควต้าลอตเตอรี่มาบิด บิด
ฮะ
โดยที่แบบไม่ได้ให้มาหรืออะไรแล้วมาทำมีโอกาสไหมที่จะเครียดเรื่องนั้นแล้วไปก่อเหตุแบบนี้
มันก็เป็นไปได้เพราะแต่ผมถามเขาไม่บอกอ่ะ
ก็เป็นไปได้ มีโอกาสนะใช่แต่ถามแล้วเขา
มีโอกาสไหม
เขาไม่บอกอะครับ
ไม่บอก
แสดงว่าวงการลอตเตอรี่เนี่ย มันก็มีเรื่องราวของการที่ เอาออกมาแล้วก็ขายต่อไป
ครับ
ค่ะ
โดยไม่ชอบไหม
มันมันขายเป็นทอดๆไปฮะ
หายเป็นทอดๆนะพี่
<coughs> ขายเป็นทอดๆไปเลย
พี่หวยคู่นะ
เออ
พอหวยคู่ออกมาราคานี่เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบสี่บาทเก้าสิบห้าบาทขึ้นเลยนะพี่
ก็คุณรับเท่าไหร่แล้วอ่ะ
แปดสิบ
กว่าจะไปถึงแม่ค้าขายปลีก
คุณรับแปดสิบแล้วแต่ทางการบอกว่าต่อไปนี้คนขายต้องขายแปดสิบนะมึงไม่ขายแปดสิบนะมึงโดนจับ
อืม
แต่แปดสิบยังตกอยู่ที่ตรงนี้เลยมือที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ใช่
ขาเท่าไหร่ก็ไม่รู้กว่าจะไปถึงขาสุดท้ายเนี่ย
ไม่ต้องกิน